ปลัดขิกเนี่ยฉันเรียนตั้งแต่ก่อนบวชนะเรียนก่อนเป็นเณรอีกนะฉันเรียนกับหลวงปู่นิดนะหลวงปู่นิดนี่เป็นศิษย์เอกหลวงปู่อีสัตหีบนะท่านมาเดินธุดงค์ฉันก็มีโอกาส ไปเรียนกับท่านไปขอเรียนกับท่านคือฉันสร้างขึ้นมาแต่ทีแรกเนี่ยยังเขียนของไม่เป็นเลยนะแต่สร้างขึ้นมาเราก็อาศัยว่าเราได้คาถาแล้วเราก็เสกไปนะแล้วก็ให้คนที่เขาขายเนี่ยเอาไปลองดูว่าจะขายดีขึ้นไหมแต่สิ่งที่ตอบรับกลับมาก็ว่าโอ้โหดีมากเลยเนี่ยจากขายไม่ได้เลยนะไอ้ของในร้านชิ้นเนี้ยมันขายไม่เคยได้เลย เอาปลัดขิกไปเคาะเนี่ยมันก็ขายได้ก็คือมันมีประสบการณ์อย่างนี้แต่ก็มีบางคนก็เอาปลัดขิกเนี่ยไปวางในพานนะแล้วเขียนตัวเลข1 ถึง 10เนี่ย3ชุดวางรอบปลัดขิกนะแล้วก็บูชาพระนะและเช้ามา ไอ้เลขเนี่ยมันก็วิ่งเข้ามาหาปลัดขิกนะเขาก็ได้เลข3ตัวแล้วก็ไปเล่นนะเขาก็ได้เป็นหลายล้านนะ หลายๆท่านอาจจะมองว่าเป็นของต่ำนะจริงๆไม่ใช่ของต่ำนะองค์กำเนิดเนี่ย เราอย่าลืมว่าเราก็เกิดมาจากตรงนี้นะคือเราอย่าไปมองว่าอะไรมันต่ำเจตนาที่ดีต่างหากนะจะพาให้ของสูงหรือของต่ำอยู่ที่เจตนาห้ามลบหลู่ครูบาอาจารย์นะห้าม ด่าพ่อล่อแม่นะเนี่ยก็จะมีลักษณะนี้แหละแล้วก็จะมีกฎก็คือว่าให้ไหว้พระสวดมนต์สรรเสริญเจริญคุณให้เยอะ นะของที่เราได้ไปมันก็จะเริ่มมีพลังขึ้นของพวกนี้เอาไปเนี่ยถ้าทำตามที่บอกนะมันดีอยู่แล้วนะมันไม่มีคำว่าไม่ดีมันเป็นของพุทธคุณมันไม่ใช่ของอวิชชามนต์ดำนะเอาไปก็ไม่ได้ว่าจะไปสกัดกั้นขวางการทำมาหากินหรือต้องลำบากยากเข็นไปหาอะไรมาให้กินให้ใช้มันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นคือเอาไปพกพาติดกายไว้ คือบวชเป็นเณรธุดงค์อยู่นะฉันก็จะทำปลัดขิกเนี่ยตัวหนึ่งติดเอวไว้นะคือเป็นเครื่องหมายว่าตัวหนึ่งเนี่ยเราเรียนไว้นะแล้วก็ติดเอวไว้ฉันทำเองไม่ใช่ครูบาอาจารย์ทำหรอกนะ คราวนี้ก็ ไปที่ทุ่งใหญ่นเรศวรเขาธุดงค์อยู่มีพระกะเหรี่ยงนะท่านมาท้านะเพราะว่า เราเองอาจจะพลาดด้วยตัวเองคือเราไปปักกฎเนี่ยนะเราไปออกบิณฑบาตเนี่ยญาติโยมก็เลยใส่บาตรเรานะพอพระกะเหรี่ยงเขามาช้าเนี่ยก็ไม่มีใครใส่บาตรแล้วเขาคิดว่าเราเนี่ยไปลองดีกับเขาท่านก็เลยมาท้าเรา นะว่าเอามีวิชาอะไรดี แสดงมาว่างี้นะแต่ท่านมีของดีแน่นอนท่าน ทำน้ำมนต์เอาเทียนปักไว้ที่กระเป๋งอ่ะนะปักน้ำมนต์แล้วท่านตบเทียนลงไปในกระเป๋งน่ะแต่ไฟมันไม่ดับนะไฟอยู่ในน้ำแต่ว่าไฟมันลุกเหมือนเดิมฉันก็ไม่รู้ว่าจะยังไงก็เอาปลัดขิกเนี่ยก็ เอาเชือกนะผูกท้ายปลัดขิกไว้นะ แล้วก็ขอบารมีครูบาอาจารย์แล้วก็โยนไปในน้ำในลำธารที่มันไหลเงี้ยมันก็พุ่งทวนน้ำไปเองอ่ะนะคือจุดแรกที่ ว่าปลัดขิกเนี่ยมันมีฤทธิ์นะ คือเนี่ยเขาก็ลองอย่างงี้ ก็จะลักษณะเดียวกับกุมารทองนักไสยเวทหรือว่าผู้ที่มีวิชาเนี่ยเขาจะเลี้ยงไว้เพื่อป้องกันคนที่จะมาทำลายล้างมาลองของอย่างนี้เนี่ยคือบางทียามที่เราหลับเรานอนเราเผลอตัวอย่างเงี้ยนะไม่ได้ท่องไม่ได้ภาวนาเนี่ยก็จะมีของพวกนี้คุ้มกันอยู่ ถ้าสมมุติว่าเราสร้างจากของที่เป็นเดรัจฉานวิชาอวิชชาก็เข้าตัวแต่ถ้าเราสร้างด้วยพระพุทธคุณเนี่ยตามตำราครูบาอาจารย์เนี่ยมันก็ไม่มีเข้าตัวคือหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยคนนุ่งขาวห่มขาวใส่ประคำจะเป็นคนมีวิชาจริงๆนั่นอาจจะเป็นพวกที่หลอกลวงเฉยๆก็ได้นะเพราะว่าคนที่เขามีวิชาไสยเวทจริงๆเนี่ยบางทีเขาไม่มาเปิดตำหนักไม่มาสร้างอันนี้นะแต่เขาจะใช้คุณไสยต่อเมื่อว่าเขาโดนดูถูกโดนทำร้ายจริงๆนะเขาจึงเอาของพวกนี้ออกมาเพราะว่าเมื่อของพวกนี้มันใช้เนี่ย มันคือการทำบาปนะเพราะมันต้องฆ่านะมันใช้มันต้องฆ่ากันนะ มันการทำบาปถ้าถามว่ามันฆ่ากันได้จริงไหม ทุกวันนี้มันก็ยังมีการฆ่ากันด้วยคุณไสยนะยังทำได้จริง ถึงแม้มันจะเป็นสมัยใหม่ 5G 6G 10G อะไรก็แล้วแต่นะของพวกนี้มันก็จะแฝงอยู่คุณไสยไสยเวทมนต์ดำเนี่ยมันแฝงอยู่นะในใจคน อย่างที่ฉันเคยเจอมานะคือของแขกเนี่ยฉันสมัยก่อนอาจจะเป็น หมอดูใช่ไหมก็ดูดวง โยมนี่โดนของนี่มาถอนของซะฉันก็ สวดถอนอยู่ดีเนี่ยหน้าเนี่ยมันบวมนะ มันบวมบวมบวมแล้วมันมีไอ้เส้นเลือดฝอยเนี่ยขึ้นหน้าเนี่ยนะโอ้หน้ามันจะแตกอ่ะเขาก็จะอ้วกก็ยื่นกระโถนให้อ้วกออกมาเนี่ยเป็นตะขาบ5ตัวเลยนะ ถามว่าถ้ามันแกล้งเนี่ยใครจะไปอมตะขาบไว้ล่ะ5ตัวน่ะตะขาบเป็นด้วยนะโยมนะใช้ วิชาเนี่ยพระพุทธานุภาพเนี่ยขับไล่ออก ถอนของออกก็เรารู้แล้วว่าเขาโดนเราก็เลยถอนให้แต่เราไม่รู้หรอกนะว่าเขาโดนอะไรหรือว่าไปโดนของแขกของเขมรของเราไม่รู้หรอกแต่เรารู้อย่างเดียวว่าโดนแหละนะเพราะว่าชะตาราศีมันบอกไงถ้าไอ้ที่เกินที่จะแก้นี่ก็เป็นพวกที่แบบว่าผีที่เป็น เชื้อสายประจำบ้านอย่างเงี้ยอย่างเช่นผีโลงอย่างเงี้ยเขาจะเข้าสิงเนี่ย กินเจ้าของ นะถ้าทำผิดนะจะตายก็ไม่ตายก็ทรมานกันอยู่นั่นแหละคือพอเราไปแก้เสร็จเขาก็ต้องตายเลย นอนติดเตียงอ่ะพอตกกลางคืนเงี้ยรับตาคนอย่างเงี้ย ลุกได้ไปรื้อของกินของอะไรเงี้ยพอเจอคนปุ๊บนอนเขาเรียกเหมือนปอบอะลักษณะเดียวกับปอบนั่นแหละแต่จริงๆคือยายเขาตายอยู่แล้วไงไอ้คนที่อยู่มันไม่ใช่ยายไงมันคือผีที่สิงอยู่ไง คนที่จะเรียนแก้ก็ต้องเรียนผูกมาก่อนเขาต้องเรียนผูกและเรียนแก้มาด้วยกันถ้าไม่เรียนว่า ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะแล้วเราจะแก้ได้ยังไงใช่ไหมเราก็ไม่รู้วิธีแก้แต่ต้องเรียนวิธีทำมาด้วยถึงจะรู้วิธีแก้คือเรื่องแบบนี้เล่าไปเนี่ยมันจะดูเหมือนอวดอุตรินะ มันเพราะมันเป็นเรื่องที่ เหนือธรรมชาตินะมันต้องเป็นคนที่ได้ศึกษามาเรียนรู้มาและเข้าใจกับเรื่องพวกนี้ด้วย คือบางคนที่ไม่มีหัวเนี่ยบางทีเนี่ยเป็นเรื่องของเคราะห์ดวงตกนะชะตาชีวิตจะขาดอย่างเงี้ยเราก็เรียกมาว่าเอ้ยไปทำซะนะไปทำสังฆทานถวายทานซะนะจะได้ดีอย่างเงี้ยแต่บางคนถ้าแก้ไม่ได้เลยก็มีนะฉันเคยมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งฉันบอกเฮ้ยดวงมึงขาดนะ ยังไงภายในวันพฤหัสเนี่ยมึงต้อง มาหากูเนี่ยมาแก้มาอาบน้ำมนต์มันไม่มาติดธุระสุดท้ายก็รถ10 ล้อเหยียบตายเลย ใครมีศรัทธามั่นใจเชื่อมั่นในฤาษีเณรก็มาเข้าพิธีเพราะว่าการทำพิธีของฉันเนี่ยฉันถือว่าเป็นยอดแล้วนะท่านจะโดนคุณโดนของดวงตกดวงอับเนี่ยท่านเข้าสู่พิธีกรรมเนี่ยนะพิธีพวกนี้มันจะแก้ไขอยู่แล้วก็เป็นพิธีถวายข้าวสารเช้าแล้วก็เชิญเทวดาบวงสรวงบอกเล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนดวงเปิดดวงค้ำดวงเนี่ยจะเป็นพิธีกรรมพวกนี้แหละที่ทำทุกเช้าทำเช้าวันอาทิตย์นะ